ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงแมสในตำนานที่กลับมาในโฉมใหม่ มากับเทคโนโลยีใหม่ๆ และเน้นในเรื่องของการป้องกันสายตากับ GULL Mantis LVR ซึ่งถ้าใครที่เคยเห็นหรือเคยใส่ Mantis มาเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดว่าตัวนี้เนี่ยออกแบบมาให้มันเล็กลง เบาลง แล้วก็ใส่สบายกระชับมากขึ้นนั่นเอง ซึ่งตัวของแพ็กเกจทุกคนเหมือนเดิมเลยนะครับ feel เหมือนแมสเก่าทั่วไปสามารถเปิดแล้วก็เอาแมสใส่ตรงนี้ได้ carry on พกไปทั้งกล่องแบบนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าตัวกล่องเนี่ยเป็นพลาสติกนะ ด้านใน user manual มีให้นะครับ รวมไปถึงใบ warranty ก็มีมาให้ครบ ในส่วนของดีไซน์ทุกคนตัวนี้จะเห็นได้ชัดเลยว่าแตกต่างจาก GULL รุ่นก่อนๆ ปกติแล้วเนี่ยไอขีดสีทองตรงนี้เนี่ยมันจะอยู่ด้านบน แต่อันเนี้ยเอามาไว้ด้านล่างนะครับ เป็นตัว G แบบนี้ ผมมองว่าน่ารักแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ดีนะครับ แล้วก็ด้านบนจากที่มันเป็นตัว G มันก็จะมาเป็นน็อตสีดำๆแบบเนี้ย ด้านบนจะเขียนว่า Mantis LVR แบบนี้นะครับ ซึ่งตัว R เนี่ยที่ผมหาข้อมูลนะ มันย่อมาจาก Reload นะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าทำไมมันถึงต้อง Reload ด้วยความที่มันเป็นเลนส์คู่ที่มันแยกแบบเนี้ย มันยิ่งทำให้แบบตอกย้ำความแบบ Mantis มากๆอ่ะ เออ เหมือนตั๊กแตนตำข้าวจริงๆเลยนะครับ ยิ่งเป็นสีเขียวแบบนี้ด้วย ผมมองว่า character เนี่ยชัดมากสำหรับตัวนี้ เท่าที่จับ feel สัมผัสผมบอกเลยว่าซิลิโคนนุ่มน่าจะกระชับใบหน้าได้ดีเลยนะครับ ซึ่งตัวสีเนี่ยมันจะตัดแค่กรอบตรงนี้ที่เป็นสีเขียวแบบนี้ ซึ่งเป็นเขียวมิ้นท์ๆนะครับ ซึ่งโดยรวมถือว่าสวยเลยสำหรับตัวนี้นะครับ ซึ่งตัว buckle เนี่ยเป็นสีใสนะครับ ไม่ใช่สุเทพนะครับ แต่ว่าสีเนี่ยมันใสจริงๆ ถ้าดูด้วยตาเนี่ยจะเห็นเลยนะครับ ก็สวยดีนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเท่าที่สังเกตเนี่ยพอมันเป็นซิลิโคนสีขาวเนี่ยมันอาจจะเหมาะกับผู้หญิงมากกว่านะครับ อันนี้ก็ลองไปเลือกกันดู ซึ่งตัวนี้เนี่ยมีทั้งรุ่นที่เป็นซิลิโคนขาวแล้วก็ซิลิโคนดำตามสไตล์ของ GULL เลยนั่นเอง ซึ่ง black silicone ก็จะมากับสีเท่ๆ อย่างสี Rubber Shell Blue Rubber Purple Rubber Black Mirror Moon Yellow Mirror Paradise Red แล้วก็ Meta Glass White นั่นเอง ส่วน White Silicone เนี่ยก็จะมากับสีสดใสสดใสแบบนี้ พวกแบบ Pearl Coral Pearl Turquoise Fairy Sky Blue Fairy Pink Fairy White แล้วก็ Meta Glass White นั่นเองนะครับ รวมๆแล้วสีเยอะมาก สิบ บวกบวกๆมีให้เลือกครบแน่นอนสำหรับแบรนด์นี้นะครับ ซึ่งผมเพิ่งมาสังเกตอีกอย่างหนึ่งทุกคน ซึ่งมันเป็นรายละเอียดหลักเลยนะ ถ้าดูตามขอบตรงนี้ปกติแล้วอ่ะรุ่นอื่นเนี่ยมันจะเรียบไปเลยทุกคน แต่รุ่นนี้เนี่ยมันมีจุดๆมาให้ด้วยนะครับ feel เหมือนแบบละอองน้ำอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็ให้ feel แบบเท่ดีนะครับ feel เหมือนตั๊กแตนดีเหมือนกัน ตั๊กแตนตรงไหนวะเนี่ย แต่ว่าสวยก็บิวมาแตกต่างจากรุ่นอื่นนะครับ รายละเอียดหลักๆตัวนี้นะครับ แบนราบนะครับ ความลึกเนี่ยค่อนข้างน้อยเลยทุกคน ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันออกแบบมาเป็นลักษณะ low volume นะครับ ด้านในเนี่ยความจุอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ซีซี เราสามารถที่จะเคลียร์น้ำออกได้ง่ายนะครับ น้ำหนักเนี่ยตัวนี้เบา สองร้อยยี่สิบ กรัมเท่านั้นนะครับ ตีว่าประมาณ สอง ขีด และอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดทุกคน ถ้าดูจากเลนส์นี่ เลนส์เหลืองอ๋อยแบบนี้นะครับ แน่นอนชัวร์ได้เลยว่าเป็น เป็นอะไรวะ เป็น ยู วี สี่สองศูนย์ Cut เอ อาร์ Amber นั่นเองนะครับ ส่วนสำคัญเนี่ยคือมันช่วยตัด ยู วี แล้วก็ เอช อี วี ได้นะครับ ปกป้องดวงตารวมไปถึงการเพิ่มสีสันให้ใต้น้ำเราเนี่ยมันสดใสมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เห็นชัดขนาดนั้นเวลาที่แบบแสงส่องมาแรงๆแล้วรู้สึกว่ามันปกป้องเราได้แบบโอ้โหเบาลงเหมือนเราใส่แว่นกันแดดอ่ะมันไม่ถึงขนาดนั้นทุกคน แต่ว่ามันก็จะช่วยตัดแสงที่มันจะทำร้ายดวงตาเราได้นะครับ อย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยคือเรื่องของสีนะครับ ตัวนี้ฉ่ำขึ้นจริงนะครับ เหมือนเราแต่งรูปแล้วดึง contrast ขึ้นอ่ะเอออันนี้ก็จะสวยแล้วก็คมชัดมากยิ่งขึ้น ซึ่งถ้าผมเอาตัวแมสเนี่ยไปส่องกับไฟด้านบนแบบเนี้ยจะเห็นว่ามันเป็นสีฟ้าๆแบบนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นสีจาก เอ อาร์ Coating นะครับ เวลาที่มองอยู่ใต้น้ำจริงๆเนี่ยก็จะเห็นสีที่มันมีความธรรมชาติแล้วก็สดใสมากขึ้นนะครับ รวมไปถึงด้วยความที่เลนส์มันใกล้ดวงตามากๆเนี่ย ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของมุมมองการเห็นที่กว้างขึ้นนะครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าเลนส์คู่เนี่ยไม่ได้กว้างแล้วก็สบายเท่า feel เหมือนเลนส์เดี่ยวนะครับ อันนี้ก็ต้องแจ้งไว้ก่อนสำหรับใครที่เคยลองแบบเลนส์เดี่ยวแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันมองได้ตลอด ซึ่งก็แล้วแต่คนเลือกไปใช้งานนะ เลนส์คู่เนี่ยอาจจะเอาไปปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมนะครับ อาจจะเปลี่ยนเป็นเลนส์สายตา everything jingle bell อะไรเงี้ย เราก็สามารถเพิ่มฟังก์ชันได้นะครับ ข้อดีข้อเสียต่างกันไป ส่วน skirt ทุกคน ตัวนี้ skirt ก็ทำจาก Comfort น้ำยาปรับผ้านุ่มเหรอ โอเค มาทำจาก Comfort Fit Silicone นั่นเองนะครับ ที่มันนุ่มแล้วก็กระชับมากขึ้น ลดแรงกดจากใบหน้าของเราได้นะครับ แล้วก็ Soft Temple นะครับ ลดการบีบแล้วก็การกดตัวโหนกแก้มของเรา รวมถึงการขยับแก้มได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ เวลาดำน้ำนานๆเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของรอยต่างๆ ที่มันจะเกิดขึ้นบนใบหน้าของเรา ลดการกดทับได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับการที่เราใส่แมสด้วยนะ อาจจะต้องคำนวณว่าอย่าใส่ให้มันแน่นจนเกินไป ตัวของ buckle นะครับ ก็อย่างที่เล่นมุกไปตอนต้นสีใสตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น ดี เอ็กซ์ Spec Buckle นะครับ ปรับง่าย มีปุ่มปลดไวนะครับ กดง่ายเลย ซึ่งตัวนี้ผมสังเกตนะ ผมจับมาเนี่ย เทียบกับตัวของ Vader เนี่ย ผมมองว่าตัวนี้เนี่ยแอบนุ่มกว่านิดนึง อันนี้ไม่รู้อุปทานหรือเปล่านะ แต่ว่ารู้สึกได้ว่าดูมันนุ่มดีสำหรับตัวนี้ ประมาณนี้สำหรับตัวนี้นะครับ หลักๆแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่รวบรวมในเรื่องของความสบายนะครับ แล้วก็เรื่องของการป้องกันสายตานะครับ แล้วก็ดีไซน์ที่ค่อนข้างสวย มีแฟชั่นอยู่พอสมควรนะครับ แต่ผมมองว่าถ้ามองว่ามันจะตลกเนี่ย มันก็อาจจะคิดอย่างนั้นได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเอาจริงๆแล้วผมมองว่ามันเท่ทุกคน ทั้งเรื่องของการวาง template ต่างๆของตัวหน้าเลนส์เขาเนี่ยมันค่อนข้างเท่นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะดูเหมือนตั๊กแตนไปนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าเท่แล้วก็แตกต่างดี ซึ่งสีที่ผมได้มาเนี่ยเป็นสีเขียวด้วยนะครับ โทนสีเขียวตัวนี้เนี่ยมันจะออกแบบน้ำทะเลน้ำทะ นอนน้อยนอนน้อย ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันก็จะออกแนวแบบน้ำทะเลน้ำทะเลออกมิ้นมิ้นหน่อย ใครที่ชอบสไตล์เนี้ยผมว่าโดนได้เลยนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมยังไม่เคยลอง Mantis นะครับ ไม่เคยใช้จริงว่า feeling มันเป็นยังไง ใครที่เคยลองก็ลองแชร์ประสบการณ์กันได้ว่าบางทีใช้เลนส์คู่เนี่ยมันต่างกับเลนส์เดี่ยวแค่ไหนอะไรยังไง แล้วก็ใครที่คิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปได้นั่นเองนะครับ ขอให้ทุกคนดำน้ำได้อย่างสนุกเจอตัวจบไวๆ ซึ่งไม่มีหรอกเจอกันได้หน้าครับ